ทับทิมแคระ ชื่อวิทยาศาสตร์ Punica granatum L. ชื่อสามัญ Pomegranate Punic Apple Granades Granats Carthaginian Apple ชื่ออื่น พิลาพิลาสีหมากสีลาหมากจังพิลาขาวมะก่องแก้วมะเกาะ วง LYTHRACEAE ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ต้น ไม้พุ่มหรือไม้ต้นสูง สองถึงสี่ เมตร มีเปลือกบางสีทายอดหรือกิ่งอ่อนเป็นเหลี่ยม และมีหนามยาวไม่แข็งใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับรูปขอบขนานหรือรูปไข่ปลายและโคนแหลมขอบจักหรือบิดเป็นคลื่น มีดอกออกเป็นช่อ สามถึงห้า ดอกหรือเป็นดอกเดี่ยวที่ปลายยอด ดอกสีส้มอมแดงกลีบเลี้ยงแข็งหนากลีบดอกบางร่วงง่ายขอบบิดเป็นคลื่นมีทั้งดอกลาและดอกซ้อนผลทรงกลมสีเขียวเมื่อแก่จัดสีเหลืองอมน้ำตาลหรือม่วงแดง เมล็ดมีจำนวนมาก มีเนื้อใสสีชมพูหรือแดงหุ้ม ข้อมูลทั่วไป มีถิ่นกำเนิดทางตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรปไปจนถึงแถบเทือกเขาหิมาลัย การปลูกเลี้ยงและการใช้ประโยชน์ การปลูกเลี้ยง ปลูกได้ในดินเกือบทุกชนิดทั้งดินร่วนดินทรายแสงแดดจัด การขยายพันธุ์ ทาบกิ่งตอนกิ่ง เสียบยอดติดตา ปักชำ และเพาะเมล็ด การใช้ประโยชน์ ปลูกประดับสวนเมล็ดรับประทานเป็นผลไม้สดเมล็ดนำมาสกัดน้ำมัน เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง